あの日守ると決めた約束はこの胸に。
โอ้ยขอโทษ สวัสดีค่ะ ยูคาราเมลคุงเองนะคะ เฮ้ วันนี้ เมล จะมารีรูปค่ะ เฮ้ เข้าเรื่องเร็วดีไหมเออ นั่นแหละเร็วๆรีบรีบทำรีบจบค่ะ วันนี้รู้สึกว่าอยากเป็นเซนเซมากเลย ก็คือวันนี้เมลรู้สึกว่าเมลอยากจะรีรูปในเรื่อง เอ่อ เรื่องอะไรวะ เรื่อง เอ่อ เมื่อฉันต้องมีเรียนชายล้วน เออ ขึ้น insert ด้วย นี่ คือเมลอะ <laughs> รู้สึกว่าเมลตอนเนี้ย ลืมวิธีการวาดตัวละครของชายล้วนไปหมดเลยเว้ย แล้วเมลก็แบบ เอ๊ะ จะวาดอะไรดี แล้วแบบจะวาดยังไง แบบ เออคือเราจะไม่พูดคำหยาบ คือเราจะวาดยังไงดีนะคะ ก็แบบคิดไม่ออก คิดไปคิดมา มารีรูปดีกว่า เพราะว่ามันก็เหมือนได้ เอ่อ ทวนความทรงจำใน เขาเรียกว่าอะไรอะ พวกการวาดฉาก สารภาพเลยว่าเมลไม่ได้วาดการ์ตูน พวกฉาก พวกการ์ตูน อะไรพวกเนี้ย นาน นานจะจัดเลยอะ ประมาณตั้งแต่เขียนเรื่อง เรื่องอะไรนะ เรื่องน้องครับพี่มีเรื่องอยากจะบอก อันนั้นคือเขียนจบไปอะ เมลก็ไม่ได้วาดอีกเลยอะ ไม่ได้วาดเป็นแบบ ฉากการ์ตูนอะไรเงี้ย เออ วันนี้ก็เลยจะมารีรูปนะคะ เฮ้ เดี๋ยวเมลจะรีเรื่อยๆเลย แล้วก็จะประกาศลงของเว็บตูนนะคะ โอเค วันนี้เราก็จะแบบ ตอนนี้คือเมลวาดเสร็จแล้ว เป็นฉากของฉากนี้ เดี๋ยวเมลให้ดู ขึ้น insert ก็ได้ ปิ้ง โอเค จะเป็นฉากนี้นะคะ ก็ ไหนๆก็ไหนๆละ ขอขึ้นรูปแล้วกันนะ เมลต้องเอามาเปรียบเทียบ ปึ๊บ โอเค มันมีความแตกต่างอะไรบ้าง อันนี้คือลายเส้นค่อนข้างจะเก่า ก็คือต้น อันนี้คือประมาณครบหนึ่งปีแล้วที่วาดของรูปเนี้ย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบ เออ ของปีที่แล้วก็จะเป็นช่วงที่พิจารณา ก็ เออ การ์ตูนเมลได้ถูกพิจารณาพอดีนะคะ ก็ความแตกต่างก็คือแน่นอนค่ะลายเส้นต้องเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเมลจะชอบวาดหน้าใหญ่ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าจะวาดหน้าใหญ่เพื่อ เมื่อก่อนก็มองว่ามันหล่อ แต่ก็มองว่ามันแปลก ไม่รู้ว่า แต่คนก็มองว่าหล่อ เอ๊ะ สรุปฉันวาดหล่อหรือวาดแปลก เออ นั่นแหละก็คือวนเรื่อยไป วันนี้ก็จะมาแบบลงสีเหมือนแชร์เทคนิคการลงสีของการ์ตูนให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลงสีแบบเออดีๆนะของในฉากการ์ตูนนิดหนึ่ง ลงสีของเมลจะมีหลายระดับนะคะ ถ้าเป็นการ์ตูนก็จะมีระดับหนึ่งของเมลก็คือวาดพวกตัวฉากแบบไม่สำคัญมากคือลงสีพื้นอะไรเงี้ย ระดับสองก็จะเป็นแบบฉากทั่วไป อันนี้คือระดับสามของเมลก็คือวาดแบบเออดีๆเลยอะคือการ์ตูนในหนึ่งตอนนี้ของ อี พี อย่างเงี้ย จะต้องมีฉากการ์ตูนเออฉากที่มันดีๆสักฉากหนึ่งอะในแต่ละ อี พี นะคะ <laughs> เหนื่อยจังเลย โอเค เข้ามาเริ่มลงสีได้เลย ที่จะมารีใหม่ก็คือเมลจะเปลี่ยนวิธีการลงสีหมดเลยนะคะ ก็จะรีแค่บางฉากนะแล้วก็ลงแค่บางฉาก โอเค วิธีการลงสีใหม่ของเมลก็จะแบบลงให้มันง่ายขึ้น ก็คือสีของชุนนี้เมลก็จะเปลี่ยนนะคะ ถ้าเข้าหน้าหลักเมลก็จะเปลี่ยนโทนสีทั้งหมดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เมลจะเปลี่ยนโทนสีทั้งหมดของทุกคน เฮ้ย ไม่ได้พูดนานรู้สึกเหนื่อยจังเลย เออ เดี๋ยวจะให้ดู สี นิดหนึ่ง สีเมลเก็บไว้ไหนวะเมลลงในเพจไปเมื่อวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่ลง อันนี้คือพวกสีผิวอะไรอย่างงี้นะ สีผิวมันก็จะเปลี่ยน เมื่อก่อนเมลจะใช้สีผิว เอ้ย สีผิวอะไร สีผิวโทนแบบสีเดียวกันหมดเลย แบบเออ ผิวทุกคนในประเทศนี้ ในการ์ตูนกู เอ้ย ในการ์ตูนเมลต้องแบบสีทุกสีแบบสีผิวแม่งเหมือนกันหมดเลย เมลก็จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน เออ ให้มันมีแบบหลายๆสี คนดำคนขาวอะไรเงี้ย อย่างชุนนะคะ ก็จะเป็นพวกคนออก ผิวขาวเหลือง แบบไม่เชิงเหลืองอะแบบสีแบบคนจีนอะไรเงี้ย เออ แต่ก็ไม่ได้คนจีนนะชุนอะแอะ spoil บอกว่า <laughs> โอเค เราก็จะมาลงกัน
เราจะเริ่มลงจากสีพื้นก่อนนะคะ อันนี้อาจจะ เร่งเวลา จริงๆเมย์จะไม่ได้ลงสีผิวนะแต่เมย์อยากอยากอธิบายว่าเมย์จะเปลี่ยนโทนสีนะเออเวลาเข้าหน้าหลักอะไรเงี้ย โอเค
แล้ววิธีการเทคนิคของเมลอีกอย่างนะคะ ในการลงสีเมลจะ ใช้สีแดงนะคะ แบบ ลงตามเส้นอะไรเงี้ย ปาดปาดให้มันดูแบบไม่รู้อะเมลชอบอะเออทำไมอะมีปัญหาไม่รู้เหมือนกันว่าปาดเพื่ออะไรแต่เมลชอบ อะไรที่มันแดงเกินก็แบบลบๆหน่อย โอเค ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวปิด โทนผมก่อน เดี๋ยวก็จะลง สีผิวเมลก็จะปอดปอดปอดปาดตามขอบนะคะ เคยลงเคยสอนไปแล้วนะ แต่อันนั้นเป็นคลิปแบบ <gasps> very very กากมาก ฉันลงสีอะไรไป แม่งคนก็ดูแล้วนะประเด็น <laughs> อันนี้ก็เหมือนสอนเทคนิคใหม่ ไม่ได้สอนหรอก เมลแค่มาแชร์แชร์เฉยๆว่าเมลลงแบบนี้ จริงๆการลงสีมันลงได้หลายแบบ แล้วแต่คนจะชอบนะ แต่เมลชอบแบบเนี้ย เออ
นี่ ก็ดูตามค่ะใครจะทำตามก็ได้ไม่ทำตามก็ได้ไม่ว่านะคะแต่เมลแค่มาแชร์เฉยๆว่าเมลเออลงสีแบบนี้นะตอนลงการ์ตูนส่วนตรงจมูกเมื่อก่อนเมลจะชอบทำอย่างเงี้ยอันนี้ทำไปก็ได้มั้งเพราะว่าเนี่ยที่ที่บอกว่ามั้งไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเมลแล้วแต่อารมณ์เมลด้วยว่าเมลจะลงลงเงาลงอะไรตรงไหนต้องแล้วแต่สถานการณ์เออแล้วแต่อารมณ์ตอนนั้นด้วยว่าเมลจะทำยังไง แล้วก็ปาดไปแบบลงเงาปกติเลย ตรงนี้ก็จะเร่ง speed ดีไหมดี คนจะได้ไม่เบื่อ
โอเคนะคะ มันก็จะประมาณนี้ ง่ายๆเนาะ ให้ดูแบบเปรียบเทียบกับอันแรก อันนี้จะเป็นฉากที่ <laughs> โค้ดของสำหรับเมลก็คือเหมือนฉากในตำนานอีกฉากนึงนะของของที่เมลรีใหม่ในรอบนั้นนะนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันรู้สึกชอบฉากซีนของอันนั้นมากเลยทีดีมันก็คิดมุกนั้นได้เว้ย เออ พอไปหน้าหลักก็อยากให้มีฉากนี้อยู่นะ แต่ก็หน้าหลักขอ spoil ไปนิดนึงก็คือทุกอย่างเปลี่ยนเกือบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร character design หรือจะเป็นอะไรบาบาแล้วแต่แม้แต่ฉาก แม้แต่ตอนเนื้อเรื่องก็เปลี่ยน เออ ก็ไม่ต้องจำของอันเก่าเลยค่ะ อันเก่าแทบจะไม่มีประโยชน์เลยค่ะ ก็เออนั่นแหละนะ ก็อะไรใหม่ๆก็ต้องมีอะไรใหม่ๆบ้างอะเนาะอืมเมลก็โดนแก้เยอะอยู่อะก็กำลังทำแต่ก็ไม่ได้จะส่งไปเพราะว่าเมลยังไม่อยากรีบร้อนเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวเมลค่อยพูดเรื่องนี้ท้ายคลิปแล้วกันนะอืมโอเคนี่ค่ะส่วนชุนนะคะชุนเมลจะให้แบบ เป็นคนที่ขอบตาตรงเนี้ย ชุนจะแบบ เออเหมือนเอออารมณ์แบบ ให้มันไม่ไม่เชิงขอบตาดำแต่ว่ามันเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของชุนด้วยอะ ส่วนขอบตาเมลจะใส่ไปนิดหนึ่งแค่นั้นแหละสีน้ำตาล เสร็จแล้วนะคะเมลก็จะเปิด layer ใหม่ขึ้นมานะคะแล้วเมลก็หาสีโทนสีส้มมาปาดแถวแถวแก้มไม่รู้เหมือนกันทำเพื่ออะไรแต่เมลชอบ แล้วก็แถวจมูก ถ้ามันแดงไปก็ลบลดค่าเออความโปร่งแสง มันเป็นภาษาไทยอะไม่รู้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรอะแต่เมลเรียกอย่างเงี้ย ปาดตรงจมูกปากก็ปาดได้นะแต่ส่วนใหญ่จะปาดกับผู้หญิงมากกว่าเมลอะผู้ชายจะปาดแบบนิดนิดเดียวจริงๆเออ ก็เอาไปใช้กันได้นะคะเทคนิคนี้เมลไม่ห่วงเลยแล้ว แล้วก็จะเติมไฮไลท์ตรงแถวแก้มถ้ามันติดตรงเนี้ยก็ไม่ต้องเติม ปากปกติก็จะเติมนะคะ แต่ เมลไม่เติมอะขี้เกียจ <laughs> บอกแล้วมันแล้วแต่อารมณ์จริงๆถ้ามุจะลงสีอะไรเงี้ยเสร็จแล้วนะคะเมลก็จะไปลงสี สีเสื้อเออแล้วก็สีตานะคะก็จะเมลจะใช้เครื่องมือของ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนคล้ายๆไม้กระทาวิเศษอะมันเร็วกว่าจริงนะทุกคนทุกคนต้องเชื่อเมลเว้ยเมื่อก่อนเนี่ยคือเมลไปเห็นเทคนิคของพี่จอมพี่จอมซัมเมอร์ไนท์อ่ะเขาใช้ตัวเนี้ยในการลงสีเว้ยเมลก็ว่าเอ้ยมันเร็วกว่าเหรอเอ้ยมันเร็วกว่าจริงนะ <laughs> เวลาจะลงสีพื้นอ่ะเพราะว่า ถ้าเรามานั่งระบายอยู่อ่ะ มันสมมุตินะ เดี๋ยวลงไปก่อนปึ๊บ
ถ้าเรามานั่งระบายอยู่นะ เอ่อใช้ตรงไหนดี ปึ๊บมันจะนานมากเว้ยทุกคนไหนวะตรงนี้ ไหนเราเก็บ layer นั้นไปไหนตายหาแล้วอ๋ออันนี้เก็บทิ้งอันนี้ไป เนี่ยหรือนั่งเขี่ยๆเนี่ยแล้วค่อยเติมทีเดียวมันนานนะเว้ยทุกคนแต่ถ้าเราใช้แบบเนี้ย ใช้แบบ ใช้ตัวนี้คู่กับไม้กระทาวิเศษปึ๊บปาดไปอย่างนี้ใช่ปะ เนี่ยมันเร็วกว่าปะเออมันเร็วกว่ามันก็แบบโอ๊ยเร็วกว่าจริงด้วย ตอนนั้นตอนที่รู้ครั้งแรกคือแบบเฮ้อการใช้อันนี้มาเว้ยแล้วมันก็แบบใช้แบบนี้มาตลอดเลยมันทำให้งานเร็วสำหรับแบบนี้แล้วแต่คนชอบนะคะเพราะว่าบางคนก็แบบเป็นแค่สายวาดธรรมดาไม่ใช่นักเขียนนะคะก็แบบเออจะลงไงก็แล้วแต่ แต่เมลอะจะซีเรียสเรื่องเวลาเป็นพิเศษ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องเวลาก็โอเคไม่เป็นไรใช้วิธีของคุณก็ได้
ลงให้สุดไปเลยก็ได้เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำแบบ อันนี้ขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรอะ ฟิวขึ้นไปเออขาวๆเงี้ยเขาเรียกไม่ถูกอะเนาะ แล้วก็เทสีขาวลงไปเลย สีขาวก็แล้วแต่โทนเราด้วยนะว่าเราจะ ใช้โทนไหนเออเวลาลงการ์ตูนเราต้องกำหนดโทนของตัวเองด้วยแต่เมลอะไม่มีเลยลงมั่วสารภาพเลยลงเงาปกติเมลจะลงพื้นให้หมดก่อนนะ ถ้าทำจริงๆอะนะแต่เมลก็นั่นแหละทำแบบนี้ไป สำหรับลงเงานะคะถ้าในการ์ตูนแบบเป็นฉากปกติเมลจะไม่ลงนี้หรอกแต่นี่มันเป็นฉากแบบเออฉากสวยๆอะฉากที่ดีในเรื่องอะก็อยากจะลงดีๆ
ก็ปาดปกตินะคะปาดตามที่คิดว่าน่าจะเป็นเงา สำหรับน้องๆก็คงคิดว่าเออปาดปกติมันปาดไงวะพี่คือบางคนไม่รู้จริงๆนะเมลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมลรู้ได้ไงคือมันอยู่ที่ประสบการณ์แล้วก็การฝึกฝนนะถ้าน้องแบบวาดบ่อยๆอ่ะลงบ่อยๆอ่ะน้องจะรู้ว่าควรจะปาดตรงไหนอะไรยังไงของนี้มันแนะนำกันไม่ค่อยได้อ่ะเออมันต้องแบบทำเรื่อยๆอย่าใจใจเย็นๆอย่าใจร้อนบางคนที่แบบเอ้ยทำไมฉันวาดรูปไม่สวยสักทีก็คือแบบน้องใจเย็นๆคือนะการวาดรูปมันต้องใช้เวลาและการฝึกฝนเป็นระยะเวลานานแล้วบางคนก็แบบ ความสามารถไม่เท่ากันด้วยอ่ะเออ อืมก็อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะให้เปรียบเทียบกับตัวเองก็พอ แข่งแข่งกับตัวเองพี่ก็แข่งกับตัวเองเหมือนกันแข่งกับตัวเองในอนาคตแล้วก็ปีที่แล้ว <laughs> ถูกไหมพี่จะดูตัวเองเป็นหลักเลยอย่างการ์ตูนเนี้ยเมื่อก่อนพี่ขยันเว้ยเดี๋ยวนี้พี่ขี้เกียจแล้วพี่ก็จะแข่งตัวเองในอดีตว่า ปัจจุบันเนี้ยเราต้องขยันกว่าตัวเองในอดีตอีกซึ่งยังทำไม่ได้สักทีก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันมัวแต่ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้แต่ก็นะพอยิ่งโตขึ้นมันก็เอออืมเออนั่นแหละ น้องแบบพี่พี่พูดอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลยเออพี่ขอโทษน้อง โอเคเราก็จะลงสีกระเป๋า ตรงนี้มันนั่นหน่อยเราก็เติมเติมไป โอเคนะคะก็จะออกมาประมาณนี้
แล้วก็สีตา สีตาของชุนสีแดง แดงเพลิง จริงๆอยากให้แดงเพลิงนะเว้ย เพราะว่าชุนจะเป็นคนที่แบบ เอ่อ คนที่แบบ อืมเขาบอกตามตรงก็คือกวนส้นตีนนะคะ แล้วก็ลุก ลุกนักเลง ก็อยากให้แบบสีแดงแบบ แต่สุดท้ายก็ได้สีแดงนี้มา การทำการ์ตูนนะคะ ต้องแข่งกับเวลาค่ะ <laughs> แข่งกับเวลาจัดๆ แล้วก็ต้องให้มันดูออกมาดูดีที่สุดด้วย เพราะงั้นเราต้องหาเทคนิคที่เราแบบคิดว่ามันเร็วแล้วก็สวยด้วย ก็ของพี่ก็คือคงจะเป็นวิธีนี้แหละ โอเค เริ่มดูดีแล้วใช่ไหมเมลก็ว่าเริ่มดูดีนะ อืมอืม พูดคนเดียว เออ ส่วนบางจุดนะคะ เมลในการ์ตูนเมลอะถ้าเป็นพวกโทนสีดำหรือโทนเข้มๆอะเมลจะไม่ลงสีเงาเว้ย เพราะว่าสำหรับเมลมันเสียเวลา <laughs> บางจุดเออ มัน มันไม่จำ มันไม่ต้องก็ได้อะมันก็เออ นั่นแหละ เราต้องคิดเผื่อไว้นะคะว่าเราจะลงตรงไหนมั่งไม่ลงตรงไหนมั่ง แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นโทนสีดำอะไรเงี้ย หรือโทนเข้มๆเมลจะไม่ลงเงาเลย เพราะว่าเมลเป็นคนวาดรูปช้าด้วยไง ก็อยากจะประหยัดเวลา แล้วก็เติมเงาตานิดหน่อย แต่ถ้าเป็นรูปเล็กๆเมลก็จะไม่เติมนะคะ แต่อันนี้มันรูปใหญ่ไง มันต้องทำให้ดูดีเออ ส่วนสีผมนะคะ ลงเงาผมสำหรับเมลในการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ ในเวอร์ชันใหม่ ถ้าเวอร์ชันเก่าเมลจะแบบปาดเป็นเงาใช่ปะแต่เวอร์ชันนี้ <laughs> ขออนุญาตทุกคนนะคะ ในหน้าที่นี้ด้วยก็จะแบบลงแบบ ไม่เชิงลวกอะ่ะ เออ แต่เมลอย่างที่บอกว่าเมลเป็นคนวาดรูปช้าแล้วก็แล้วแต่อารมณ์การลงสีของเมลด้วย เมลก็จะลงแบบนี้ไปเลย ปึ๊บ
ก็คือแบบเออลงแบบปาดเงาตรงนี้ไปเลยนะคะวันนี้ฉันสอนมาสิบห้านาทีแล้วเนี่ย แล้วเราก็เติมไฮไลท์เข้าไป สำหรับเมลมันก็ไม่ได้แย่แล้วมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่กลางๆแล้วกันนะ แต่ถ้าแบบทำจริงๆอ่ะถ้าเป็นแบบรูปพวกแบบโบ ซี จี อะไรเงี้ยเออรูปที่มันเป็นฉากดีๆแบบเนี้ยเมลอาจจะแล้วแต่อารมณ์จริงบอกไม่ถูก อย่างนี้แบบเราอยากเออเมลเมลอยากลงแบบนี้ไงก็เลยลง ก็ปาดเงาปาดไฮไลท์ไฮไลท์นี่ก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะทำหรือไม่ทำบางคนก็แบบไม่ชอบลงไฮไลท์ลงแค่เงาแต่เมลชอบไงไม่รู้ดิชอบอ่ะเออก็อย่างที่บอกแล้วแต่เทคนิคคน
แล้วชุนนะคะที่สำคัญเอกลักษณ์ของชุนอีกอย่างเลยก็คือไม่ต้องบอกก็รู้แล้วนะชุนผมไฮไลท์แดงแล้ว โอเคนี่ค่ะก็ลงสีผมเสร็จแล้วง่ายไหม <laughs> เสร็จแล้วก็เมลจะเทคนิคใหม่ของเมลนะคะก็คืออุ้ย ลงอันนี้ไปดูสีเนื้อตรงนี้ก่อนสีที่เป็นเงาลงนี้ไปปุ๊บ เราจะได้ไม่ดูแข็งเกินอะสำหรับเมลเมลบอกไม่ถูกอะแล้วก็ดูตรงนี้ไปแล้วก็ปาดอีกทีหนึ่ง ถ้ารู้สึกว่ามันสว่างไปแล้วก็ลดหน่อยโอเคก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วก็ ตกแต่งเออให้สวยงามตกแต่งให้สวยงามนะคะก็ปุ๊บ ใส่ พวกเส้นผมหน่อยแต่ถ้าเป็นฉากปกติเมลก็ไม่ใส่หรอกนะ แต่นี่แบบ อืมใส่ไปก็ไม่ดูดีว่ะไม่ใส่ดีไหมถ้าเป็นฉากปกติเมลก็ไม่ใส่นะคะแต่นี้เป็นแบบฉากไม่ปกติก็คือฉากพิเศษใส่ไข่นะคะ อืมงกหามากเลยหากลิบอะ โอเคเป็นฉากนะคะแบบนี้เมลก็จะใส่ไป ให้มันดูแบบดูดี มันอาจจะเบี้ยวๆนิดหนึ่งนะขอโทษเมลว่าไม่เก่งเย้เสร็จแล้วเราก็จะไปทำ ทำอะไรต่อทำฉากแต่ว่าวันนี้จะมาแค่ แชร์เทคนิคการลงสีนะคะของเมลก็จะมีแค่นี้ค่ะอ่าแล้วเมลก็ขออธิบายไว้เรื่องหนึ่งนะคะก็คือ น้องๆหลายคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าตอนนี้เมลได้เข้าหน้าหลักแล้วนะในเรื่องเนี้ยเรื่องของชายล้วนอะรวมถึงตัวเมลด้วยก็เป็นเหมือนเป็นนักเขียนคือเออคือได้รับจะได้เข้าหน้าหลักแล้วจะได้เข้านะคะแต่เมล ได้ขออนุญาตทางทางบกทางทีมงานนะคะว่าอยากจะเรียนให้จบก่อนเพราะว่าถ้าทำเราทำสองอย่างพร้อมกันนะทุกคนเข้าใจว่า เราก็จะแบบโฟกัส ไม่ดีทั้งสองอย่างอะถ้ามุดเราทำมันจะเละทั้งสองอย่างเว้ยถ้าเมลทำไปด้วยเมลเมลมั่นใจในตัวเองมากว่าถ้าทำไปพร้อมกันอะ คือตายทั้งสองอย่างจะไม่ดีทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่อง เรียนก็เลยอยากจะแบบเออเรียนให้จบก่อนแล้วก็พอจบแล้วก็ทำงานได้เต็มที่นะคะ โอ้ยตายแล้วก็จะแบบเออนั่นแหละทุกคนเข้าใจว่า <laughs> ก็อยากให้เข้าใจด้วยนะคะเมลลงทุนมากนะเว้ยก็คือเมลเรียนแค่แบบเหมือนเรียนปวสก็คือเรียนจบปวสสองนั้นเมลก็จะออกมาทำงานเลยแล้วค่อยไป ถ้าเขียนเรื่องจบแล้วเรื่องอะไรแล้วค่อยไปเรียนต่อทีหลังได้มันก็ยังไม่สายอะไรเงี้ยเออนี่ทำเพื่อทุกคนเลยนะเว้ยทุกคนต้องแบบ เออนั่นแหละก็ไม่อยากให้ทุกคนรอไงเมลก็แบบเออนั่นแหละ ก็ใครที่ติดตามเรื่องนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะผู้ติดตามที่ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะยังไม่หายไปไหนรวมทั้งน้องๆในเพจน้องๆทั้งในเฟซ ทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากที่ยังติดตามเมลอยู่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้การแนะนำการลงสีของเมลในการ์ตูนนะคะก็ทำไมพูดวกไปวนมาเอาใหม่สำหรับวันนี้การแนะนำลงสีพื้นของการ์ตูน <laughs> นานกว่าเก่าอีกเออก็จะแนะนำไว้แค่นี้ค่ะใครมีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามได้ในเพจเลยนะคะหรือใครอยากให้ทำคลิปอะไร ก็ เอ่อเว้นไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเมลจะมานั่งอ่านนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้ก็สวีดัสสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ see you จุ๊บจุ๊บ